กีกูไปเปิดอะไรโดนมึงเมื่อวานกีมึงพูดคำหยาบใส่กูไอ้กีกูโดนเลย
กูพูดตอนไหน
มึงอะพูด
ไอ้ไก่มึงทำตัวเองเหรอเนี่ยโอ้โหชัดแล้วมึงต้องพูด I love TikTok
ใช่เหรอกูก็ลองว่า
เออหนักนะไอ้ไก่กูบอกก่อนนะ stream TikTok อะหนักนะเพื่อนมึงห้ามพูดแอปนะ
ไม่กู
มึงห้ามพูด
กูรู้แล้ว
ตุยนะ
ตัวเงินตัวทองไม่ได้ใช่ป่าวะ
ได้คำนั้นได้อยู่ไม่ได้หนักไอเอาไว้เกี่ยวกับอวัยวะทั้งหมดอะห้ามพูด
อ๋อโอเค
ใช้มิงล้มหนึ่ง
บ้านสอง
ล้มสองแล้ว โอเค
สวยว่ะ
แหลกสุดอะ
เขียวไอ้สัตว์
何？お前はもう死んでいる。
เอาคุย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 ไปแต่ตีหนึ่งเอากูไม่ลงไอ้
กินไม่กินไม่กิน
โอ้ยโดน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 ไอ้ไก่โดน ก็มันด่ากูไอ้ เลยคนโง่เลยคนโง่คนตีน
ไม่แปลกใจ เฮ้ยกีเรียบร้อยสัตว์กูโดนแดงแดงแดงเลยเฮีย
เฮ้ยโดนจริงเหรอไอ้ไก่กูขอโทษ
ไอ้กีโดนแดงเลยเฮียเฮ้ยกูถามจริงเหอะ
ไอ้ไก่กูขอโทษไอ้ไก่กูขอโทษ ไอ้ไก่มันด่ากูอะ
ว่าไม่รอดว่ะ
ไอ้ไก่ไอ้ไก่มึงไอ้